มาครับ ตำส้มตำอีกเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่พริก ใส่เบิดเลยบ่ มึงดู เอา ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง พริก กระเทียม 2 เม็ด พอ อย่าใส่หลาย ตำพริกให้แหลกก่อนครับ ใส่พริกหลายๆ แซ่บพี่น้อง พริกแห้งครับ ทักทายวันหยุดด้วยนะครับทุกท่าน มาครับ ตำส้มตำกินด้วยกันครับ นี่ผงนัว ใส่ไปเลยครับ แซ่บๆ วันหยุดครับ วันนี้วันหยุดตำส้มตำกินครับผม มาเด้อ กินด้วยกันครับ ใส่น้ำตาลพี่น้อง แซ่บๆ วันหยุดด้วยกันนะครับ มาเด้อครับผม แซ่บๆ เลยครับ ใส่มะนาวพี่น้อง เดี๋ยวปาดมะนาวก่อน วันหยุดเด้อพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนกันครับผม ใส่น้ำมะนาว ใส่มะนาวลงไป วันนี้ลงมือเองเลยครับ ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศสามลูก ใส่เลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายล่ะ <coughs> ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อครับ วันหยุดไปเที่ยวไหนกันครับผม มากินส้มตำด้วยกันครับ วันหยุดครับ เอ้ย สุดยอดเลย ใส่น้ำตาลเชื่อมครับ น้ำตาลเชื่อมพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ <coughs> วันนี้ตำมั่ว ใส่ทุกอย่างครับที่มี ใส่น้ำปลาร้าครับ นี่น้ำปลาร้านัวๆ เลยครับ ใส่ตอนด้วยเนาะ ตอนปลาแดกนะพี่น้อง แซ่บขนาดนี้ สุดยอด ใส่น้ำลงไป แซ่บนัวครับผม อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันเค็มครับ ใส่ก็ต้องใส่ให้พอดี พี่น้อง มันจะเค็มบ่แซ่บนี่เนาะ นี่ใส่ปู ปูดองครับ ปูนาดอง พี่น้องเอ้ย เป็นไง สดๆ แซ่บแล้วบ่ สีสันพี่น้องเอ้ย พริกบักหลาย ชิมหน่อย โอ้ แซ่บขนาด นี่ครับ ทีเด็ดของเรา ใส่ไปเลย ใส่หอย ใส่อย่างที่มี แล้วจะตำได้ไหมล่ะทีนี้ <laughs> โอ้ ตำบ่ได้พี่น้อง ตำบ่ได้ แซ่บขนาดครับผม มาครับผม กินด้วยกันครับ วันหยุด เบิ่งพี่น้อง เต็มครกเลยครับ <coughs> ใส่แคบหมูก่อน แคบหมูเหลือครับ ใส่หมดเลย แคบหมู <laughs> มาครับ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บครับ มาครับผม แซ่บๆ นำกันครับ เดี๋ยวไปจัดจานก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปก่อนครับ เดี๋ยวจัดจานให้ชมครับผม